สวัสดี สิบสี่ เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้จะพามาดู การปรับปรุงบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ที่เราได้ทำไป คือการติดตั้งฝาบ่อกรองแล้วก็ <coughs> ติดตั้งหลอด ยู วี เข้าไปในบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ไปดูกันเลยครับว่า ติดตั้งมาแล้วหน้าตาเป็นไงครับ อันดับแรกก็ดูเรื่องของ สีของน้ำนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนไปละ จากเขียวๆก็เริ่มใสขึ้นนะครับ อันนี้เข้ามากินอาหารปลา เรามีการใส่หลอด ยู วี เข้าไปนะครับ ตอนนี้ ที่ใช้อยู่ตอนนี้ สิบห้า วัตต์นะ คงเป็น อาจจะเป็นหลังวันหยุดหลังสงกรานต์อย่างเงี้ย เราถึงจะเริ่มมาติดตั้งเป็น สามสิบ วัตต์ มันต้องติด สามสิบ วัตต์ครับ ก็ <coughs> ติดตั้งได้สองวันแล้วนะครับ น้ำก็ดีขึ้นครับ ใสขึ้นเยอะเลย นะครับ เริ่มมองเห็นตัวปลาแล้วครับ ที่แจ้งเมื่อเบื้องต้นนะครับว่าเรื่องน้ำเขียวเนี่ยแก้ได้ครับ เพียงแค่ท่านใส่ ยู วี เข้าไป นะครับ ระบบกรองก็ต้องดีด้วยนะ หมายถึงว่าระบบกรองก็ต้องก็ต้องดีด้วยนะครับ ฝาบ่อกรอง <coughs> ปัจจุบันนี้ใช้เป็นไม้ ไม้สนนะครับ ไม้สนอบแห้ง เป็นไม้ที่เขาทำพาเลทนะฮะ ก็ซื้อมาเป็นมัด ก็มาปูไว้ นะครับ ก็ฝาบ่อกรองเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ ขึ้นเหยียบได้เลย นะครับ เราเหยียบได้เลย หนา หนึ่งนิ้วนะครับ รุ่นนี้ ไม้พาเลทรุ่นนี้หนาหนึ่งนิ้ว บริเวณนี้ก็เป็นน้ำที่ออกมานะครับ เอ่อเบื้องต้นเนี่ยมีการใส่หลอด ยู วี เข้าไปแล้วนะครับ ในบ่อกรองซึ่งไม่อยากจะเปิดนั้นเปิดยาก นะครับ มี ยู วี อยู่ในนี้แล้วนะครับ แล้วตัวนี้คือเชือกเนี่ย ผมทำไว้เนี่ยเพื่อเวลาเราจะ maintenance ระบบปั๊มเนี่ยมันจะได้ดึงปั๊มขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ดูดีขึ้นเยอะเลย ส่วนนี้ก็ กรณีที่ว่าเรามีการใช้น้ำใช้อะไรไปเนี่ย ตัวนี้ก็ประสิทธิภาพก็โอเคนะครับ ใช้น้ำได้ดี นะครับ บริเวณด้านในนี่ก็จะเป็น เนี่ยฮะระบบลา skimmer ก็ใช้งานได้ดีครับ จะไล่หน้าน้ำตลอดเวลา เป็นไงครับ ดูดีขึ้นไหมครับทีนี้ รวมๆแล้วเนี่ย ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ หลังจากที่ใส่ฝาบ่อกรองไปแล้วใส่ ระบบต่างๆเข้าไปแล้วก็ถือว่าโอเคเลย นะครับ โอเคครับ ก็พามาชมกัน ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมกัน ว่าเรามีการทำออกมาแล้วเป็นยังไง แล้วก็ประสิทธิภาพเป็นยังไง อันนี้วันที่สองนะครับ เดี๋ยวจะผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งเรามาดูว่าสีน้ำเนี่ยจะออกมายังไง อันนี้ให้ให้บันทึกไว้ก่อนว่าสีน้ำที่เรามีอยู่ในวันนี้คือติดตั้ง ยู วี สิบห้า วัตต์ครับ ได้สองวันแล้วนะครับ เดี๋ยวผ่านไปสัก หกเจ็ด วัน ก็มาดูอีกทีหนึ่ง ถ้าท่านยังจำได้เนี่ยคือสีน้ำก่อนหน้านี้เนี่ยน้ำจะเขียวๆนะ ผมย้ำตลอดว่า แก้ไขน้ำใสได้ด้วยหนึ่งกรองก็ต้องดี แล้วก็สองเนี่ยที่ขาดไม่ได้คือ ยู วี ครับ ถ้าไม่มี ยู วี คือจบเลย นะครับ จะทำให้ระบบไม่น้ำเนี่ยจะไม่ใส นะครับ ปั๊มที่ใช้ตอนนี้คือ สามสิบ คิวต่อชั่วโมงนะครับ หรือว่า สามสิบ ตันต่อชั่วโมงนั่นแหละครับ ใช้ในการโฟลน้ำบ่อนี้มีปริมาตรการจุ สามสิบห้า ตันรวมกรองนะครับ รอบน้ำเราก็จะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบสอง รอบ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง รอบ เนื่องจากว่าบ่อมันค่อนข้างใหญ่ แต่ที่ผมวางพลาดไปก็คือว่าเรื่องสะดือตรงกลางเนี่ยผมมีแค่ตัวเดียว ก็เลยมาเพิ่มสะดือข้างบ่อ สามนิ้วเหมือนกันนะครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็มาเพิ่มสะดือกลางอีกตัวหนึ่ง สองนิ้วครับ แล้วก็ข้างบนก็มี skimmer ครับ ครับ คลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ทำตามสัญญาเราก็มีการ เอ่อเพิ่มระบบต่างๆเข้าไปให้ท่านได้ชม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงว่าหลังจากนี้ไปสัก อีกสักห้าหกวันครับ ประมาณวันที่ เอาวันที่เท่าไหร่เราเริ่มใส่วันที่สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อ่า สิบแปด วันที่สิบแปดนะครับ วันที่สิบแปด เรามาดูสภาพน้ำอีกทีว่า จะออกมาสวยใสแค่ไหนนะครับ โอเค คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ